สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีมาเนิ่นนานจริงๆแล้ว เรื่องนี้นะครับก็ต้องเท้าความไปถึงตอนเขาพระวิหารเลยทีเดียวจากนั้นก็มีประเด็นกันมาเรื่อยๆ อาจจะอยู่ในวงแคบๆ ไม่กว้างมากนะครับ คือใครที่ชอบพูดกันเรื่องประวัติศาสตร์เขาก็จะมาโต้เถียงกันงัดหลักฐานกันอะไรต่างๆ นานา แต่แน่นอนนะครับว่าพอมีประเด็นซีเกมเท่านั้นแหละกุนขแมร์นะครับผมโอ้โหบานปลายเลย เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องวัฒนธรรมเคลมกันแบบเคลมกันในวงกว้างนะครับสื่อต่างๆ ก็เอามาเล่นคือยุคนี้มันยุคโซเชียลนะครับอะไรที่มันเป็นประเด็นเนี่ยโหสื่อยิ่งเอามาลงก็ยิ่งเรียกว่าเยอะแล้วก็บานปลายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มซึ่งตรงเนี้ยณสถานการณ์ตอนนี้คือทางฝั่งไทยก็ไม่อยากให้ฝั่งเขมรมาอยู่ในไทย ไม่ว่าจะเป็นพวกแรงงานหรืออะไรต่างๆ ให้ปิดกั้นพรมแดนกันไปเลย รวมไปถึงเขาพระวิหารนะครับก็ไม่ต้องเปิด <laughs> ไทยเนี่ยไม่ได้อยากเปิดนะครับแต่อยู่ๆมีข่าวมายังไงก็ไม่ทราบว่าไทยขอกัมพูชาเปิดเขาพระวิหารทั้งที่สื่อไทยยังไม่ได้มีเล่นอะไรเลยเรื่องนี้ พอชาวโซเชียลของเขมรรู้ก็แบบว่าเหมือนกันมีความคิดเห็นเหมือนคนไทยนะก็คือไม่ต้องเปิด เราก็ไม่ได้อยากให้เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงพรมแดนก็อยากจะให้มีการกั้นด้วยซ้ำคือก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยฝั่งไทยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยจากเรื่องราวหรือว่าอะไรนะครับแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม คือเราก็อยู่เฉยๆต้องบอกนะครับว่าเราก็อยู่เฉยๆของเรา แต่ว่าคนเขมรเนี่ยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นต้องมากระแสะมาอะไรตลอด จริงๆแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรกันนะครับ การที่จะมาหาเรื่องกันเนี่ยก็คือมองได้อยู่แบบเดียวนี่แหละว่าเขาอยากจะโปรโมทเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาก็พยายามหาเรื่องกับไทยพอไทยมีความขัดแย้งอะไรประมาณนี้ก็เป็นข่าวพอเป็นข่าวมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้ในข่าวเนี้ยคือดังในทางที่ไม่ดีหรอกอย่างเช่น กุนขแมร์กับมวยไทยนะครับคือเขาก็มีการพูดว่ากุนขแมร์เป็นต้นกำเนิดมวยไทย ถ้าเขาไม่พูดซะคนก็อาจจะไม่รู้จักกุนขแมร์ก็ได้ แต่ว่าพอเขาพูดมีการเปรียบเทียบกับมวยไทยก็เลยมีการทำข่าว แล้วก็มีผลกระทบมีการพูดกันในวงกว้างมากขึ้น พูดง่ายๆคืออยากให้กุนขแมร์มีชื่อเสียง แต่เอาจริงก็คือมันมีคนพูดถึงมากขึ้นก็จริง <laughs> แต่พูดถึงในทางที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่ามันก็ยังดูเงียบๆก็ยังสู้มวยไทยไม่ได้ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเขาอยากจะทำให้ดังเขาก็ไปจัดอะไรของเขาเองนะครับ ไม่ต้องมาอ้างอิงกับทางมวยไทยก็ได้ รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยหรือว่าอะไรศิลปะวัฒนธรรมอะไรนะครับ ก็ชอบมาเคลมมาหาเรื่อง เหมือนอยากจะพยายามให้เรื่องราวอะไรพวกนี้หรืออยากจะให้คนรู้จักว่า มันมีเรื่องราวแบบนี้นะ <laughs> จะได้มีก็คือตัวเองอาจจะได้เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนครวัดหรือชุดเนี่ยจริงๆเขาก็มีชุดของเขา แต่ว่าเขาก็อ้างเรื่อยเลยว่าชุดแบบนี้มันเป็นไอชุดไทยเนี่ยเป็นชุดของเขานะ อยากจะให้ดังเพื่อที่ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอยากจะให้มีคนพูดถึงเผื่อจะได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้ โดยที่อ้างว่าเป็นชุดไทย ก็อาจจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือยิ่งเขาทำอย่างเงี้ยคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือคนเขมรก็คือคนบ้านเขาเองแหละ โดยเฉพาะ แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยนะครับที่อาจจะต้องได้รับความเดือดร้อนเรื่อยๆล่าสุดก็ ทางกรมการจัดหางานยกเลิกดีมานด์ไปแล้วนะครับถ้าเกิดก็นายจ้างหรืออะไรเนี่ยอยากได้แรงงานเขมรหรือว่าลาวเนี่ยก็ให้ไปที่สำนักงานจัดหางานเลยก็คืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะได้แรงงานถ้าเกิดว่าไปที่กรมการจัดหางานเลยมันก็จะเร็วหน่อย <laughs> พูดง่ายๆนะก็คืองานเข้าตัวเองตลอดเลยแล้วถามว่าใครทำเราก็ไม่ได้ทำนะครับเขาเนี่ยไม่ยอมรับความจริงพอเขาไม่ยอมรับความจริงแล้วก็มาเคลมนู่นนี่นั่นมาว่าคนไทยแล้วก็พอว่าคนไทยเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาได้รับ สิ่งที่มีผลกระทบเลยก็คือคนเขมรเองไม่ใช่คนไทยแต่อย่างใดโซเชียลก็มีการสรุปให้ฟังนะครับว่าก็เป็นคนเขมรนี่แหละไม่คือลืมกำเนิดของตัวเองลืมกำเนิดของตัวเองไม่รับความจริงว่าตัวเองเนี่ยก็ลำบากตัวเองถ้าเกิดตัวเองไม่ลำบากตัวเองก็คงจะไม่มาเมืองไทยหรอกนอกจากไม่รับความจริงว่าตัวเองลำบากก็ยังไม่ยอมรับวัฒนธรรมตัวเองด้วยว่าคนไทยต่างๆนานาผลกระทบก็ตกอยู่ที่คนเขมรจริงๆถ้าเกิดว่าเขาสบายชีวิตเขาสบายจริงๆเนี่ยเขาคงไม่มาคอยว่าหรือว่าอะไรคนไทยหรอกแล้วเขาก็คงจะอยู่ในประเทศเขาถ้าประเทศเขาเจริญจริงเขาก็ทำงานที่ประเทศเขาแหละหาเงินหรืออะไรนะครับจะเป็นเราด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเขมรเนี่ยจะเจริญกว่าเราเราอาจจะไปทำงานบ้านเขาก็ได้แต่นี่มันไม่ใช่นะครับเราเนี่ยเจริญกว่าเขาแต่เขาก็ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่าตัวเองลำบากก็อยากจะนะครับอยากจะว่านู่นว่านี่แล้วก็มีการอวดทางโซเชียลด้วยว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยเจริญมากๆก็นั่นสิครับถ้าเกิดว่าบ้านเมืองเขาเจริญแล้วเขาจะต้องมาลำบากที่เมืองไทยทำไมเขาก็ ไปทำงานที่บ้านเขาดีกว่าก็เท่านั้นเองแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็ไม่ยอมรับเหมือนกันว่าตัวเองมีวัฒนธรรมแบบนี้จะเคลมวัฒนธรรมไทยอย่างเดียวเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เราอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาเรื่องเรื่อยๆเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ